ตัดใหม่ เกลือ2 ช้อนชา เคี่ยวกะทิ กับเกลือ ให้ได้ที่ค่ะ ปิด ที่นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้กะทิแตกมันค่ะ กะทิแตกมันแล้วนะคะ ใส่ข้าวเหนียว ลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวเหนียวกับกะทิเข้ากัน ระวัง ใต้กระทะด้วยอย่าให้ติดกระทะ ใส่ค่ะ เสร็จเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ผัดนะคะ ง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะ เสร็จแล้วตักพักไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวตักพักไว้นะคะให้เย็นเสร็จแล้วก็ห่อค่ะ เริ่มห่อข้าวต้มกันได้เลยนะคะ คุณยายจะห่อข้าวต้มให้ดู สวยงามมากค่ะ ดูได้จากในคลิปเลยนะคะ ดูวิธีการห่อของคุณยายค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวต้มมัดของเราพร้อมที่จะนึ่งเลยนะคะ ใช้เวลานึ่งอย่างน้อย2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ข้าวต้มมัดที่สุกออกมาค่ะ หวานมันพร้อมรับประทานกันทั้งบ้านเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามมาริสาเตาฟืน channel นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ